ThanTalk สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมในรายการ ThanTalk Unboxing ครับผมซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กับนิยายหนึ่งเรื่องครับผมที่เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความทรงจำในวัยเด็กของใครหลายๆคนเลยครับผมที่ได้ทำการดูตัวของอนิเมะเรื่องนี้ครับผมนั่นก็คืออาโนะฮานะดอกไม้ความทรงจำและมิตรภาพ
君と夏の終わり、将来の夢、大きな希望を忘れない。
ต้องบอกได้เต็มปากเลยครับผมกับการที่ได้ทำการสะสมนิยายหรือว่าเรียกว่า light novel ก็ผมเรื่องแรกของชีวิตเลยเนาะเพราะว่าตัวผมเองก็ไม่เคยอ่าน light novel มาจริงๆจังๆเลยสักครั้งหนึ่งแต่ว่าเรื่องนี้ผมคิดว่าผมก็คงไม่ได้มีโอกาสอ่านมันสักเท่าไหร่ครับผมเพราะว่าตัวของอาโนะฮานะครับผมจริงๆแล้วเขาเป็นตัวของ ที วี Anime Original เนาะก็คือเป็นตัวของเวอร์ชันแอนิเมชันสิบเอ็ด ตอนจบครับผมมาตั้งแต่แรกแล้วก็เลยทำให้มีการดัดแปลงครับผมเนื่องจากว่าตัวของ ที วี Animation ตรงจุดนั้นเนี่ยได้สร้างความประทับใจให้กับผู้คนหลายคนทุกช่วงเวลาทุกวัยแล้วก็ทุกเพศด้วยครับผม เกี่ยวกับความสัมพันธ์ในวัยเด็กของเด็กๆ ที่กลุ่มหนึ่งครับผมในอดีตเคยเดินเล่นเคยทำกิจกรรมหลายๆอย่างรวมกัน และปัจจุบันนี้ก็เกิดการเติบโตขึ้นแล้วก็มุ่งไปสู่เส้นทางที่ตัวเองได้ทำการมั่นหมายตั้งแต่เด็กๆครับผมไม่ว่าจะเป็นการเข้าเรียนมัธยมปลายหรือว่าอาจจะมีการท่องเที่ยวทั่วโลกและก็การทำงานในอาชีพที่ดีนั่นเองครับผม เพียงแค่ว่าอาจจะมีเรื่องของความรู้สึกที่มันค่อนข้างมีความเจ็บ แล้วก็มีความตึงขุ่นมัวในจิตใจครับผมในระหว่างที่ได้ทำการดูตัวของอาโนะฮานะไปนะ ไม่ว่าจะเป็นการที่เรานั้นได้ย้อนนึกถึงวัยเด็กของตัวเราเอง ไม่ว่าจะเป็นการที่เราได้ย้อนกลับไปในกิจกรรมต่างๆที่เราได้เล่นกับเพื่อน แล้วก็ร่วมด้วยช่วยกันฝ่าฟันตรงจุดนั้นมาได้ครับผม กติกาต่างๆ หรือแม้กระทั่งสถานที่ที่เราเคยเล่นด้วยกัน และมันจะยิ่งเจ็บปวดมากกว่าเดิมครับผม ถ้าปัจจุบันนี้เราอาจจะไม่ได้ติดตามหรือว่าเราอาจจะไม่ได้ทำการดูแล้วก็ได้เล่นหรือว่าได้ทำการรวมกลุ่มกับเพื่อนๆในสมัยเด็กณตอนนั้นอีกแล้วครับผม เพราะฉะนั้นนี่เลยเป็นอีกหนึ่งในมหกรรมความโศกเศร้าของตัวผมเองด้วย และผมก็เชื่อว่าท่านผู้ชมหลายท่านครับผมที่ถ้าเคยดูตัวของอาโนะฮานะมาแล้วแล้วก็น่าจะเรียบร้อยครับผมมีความรู้สึกเหมือนกันกับผมอย่างแน่นอนครับ และในวันนี้ครับผมก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่งรูปแบบที่ผมขอนำมาเก็บสะสมไว้นั่นเองครับผมเพราะว่า ผมก็ได้ไปลองค้นหาข้อมูลบางส่วนมาแล้วพบว่าอาโนะฮานะดอกไม้ความทรงจำและมิตรภาพเนี่ยแกมีเป็นเวอร์ชั่นมังงะเหมือนกันครับผมเพียงแค่ว่ามันอยู่ในรูปแบบของภาษาญี่ปุ่นเนาะในไทยจะยังไม่มีลิขสิทธิ์การตีพิมพ์ในรูปแบบภาษาไทยขึ้นมาครับผมแต่ถ้าว่ามีเป็นตัวของนิยายครับผมหรือว่า light novel ที่ทางด้านของ Animag ครับผม Animag Shop ได้ทำการตีพิมพ์มาเนาะผมก็เลยได้ทำการสั่งซื้อครับผมเป็นตัวของ Box Set Limited ครับผมผมก็ไม่รู้ว่ามัน Limited หรือเปล่านะเพียงแค่ว่าผมเห็นในคลังมันค่อนข้างเหลือเยอะบวกกับความรู้สึกของผมที่ได้ทำการดูตัวของอาโนะฮานะไปแล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่าเราอยากรักใคร่เขามากกว่าเดิมเราอยาก enjoy เขามากกว่าเดิมเราอยากมองเห็นภาพเขาแล้วก็รู้สึกถึง feeling ถึง mood เดิมๆที่เราเคยได้ดูตัวของ ที วี อนิเมะตัวนี้ครับผมและปัจจุบันนี้ทางด้าน Muse Thailand ครับผมก็ได้นำมาฉายจนถึงสิ้นปีนี้นะครับผม สามสิบเอ็ด ธันวาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือปีนี้ครับผมถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยดูใครยังไม่เคยติดตามผมแนะนำเลยครับผมตัวของ Anohana ครับผม สิบเอ็ด ตอนจบบวกกับอีกหนึ่ง The Movie ครับ โดยวันนี้เราก็จะมาทำการแกะตัวรูปเล่มเข้ามาดูครับผมจริงๆผมคิดว่าผมน่าจะได้ยนโฉมตัวของ Anohana แค่วันนี้แหละเพราะในอนาคตผมคิดว่าผมคงไม่ได้มีโอกาสอ่านแน่นอนเลยเนาะแต่ว่าก็ซื้อไว้เป็นความทรงจำครับผม โอ้ต้องเรียกได้ว่าตัวของกระดาษทำออกมาดีมากเลยครับไม่ว่าจะเป็นการที่ตัวหนังสือครับผม มันเป็นกระดาษที่ผมไม่รู้ว่าเนื่องจากว่าแสงจากข้างนอกครับผมกระทบเข้ามาที่ตัวกระดาษทำให้สีมันออกนวลเพิ่มมากขึ้น จนทำให้รู้สึกว่าตัวหนังสือมันน่าอ่าน บวกกับโคมไฟผมที่กำลังฉายเข้ามาอยู่ตรงกระทบกระดาษตรงจุดนี้หรือเปล่านะ ผมก็เลยรู้สึกว่ามันเป็น feeling ที่ถ้าเราหยิบไปร้านกาแฟบ้าง หยิบไปร้านขายหนังสือหรือว่าตามห้องสมุดเนี่ย ผมคิดว่าการอ่านเรื่องนี้คงทำให้ได้อรรถรสเพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอนครับผม ตัวหนังสือถือว่าค่อนข้างไม่ใหญ่ไม่เล็กเหมาะกับขนาดพกพามากเลยครับผม จริงๆถ้าจะพกเป็น box set ไปผมก็มองว่าไม่ได้ลำบากขนาดนั้นนะ เพราะว่าตัวของ box set เขาก็ถือว่าเล็กกระทัดรัด แล้วก็มีตัวของ การเก็บบรรจุภัณฑ์ที่เรียกได้ว่าแข็งแรงพอสมควรเหมือนกันครับผม ในตัวปกครับผมเราจะเป็นการอ่านแบบหนังสือการ์ตูนเป็นเหมือนอ่านหนังสือญี่ปุ่นเลยครับผมก็คืออ่านจาก ตัวปกครับผมจะอยู่ด้านซ้ายจะมีปกในและปกนอกเนาะปกนอกของเขาก็จะเป็นตัวของตัวเมนมะจังครับผมอ่าก็จะถือดอกไม้ที่เป็น character ตัวของน้องเนาะแล้วก็จะมีตัวเล่มโอ้เรียกได้ว่าดีไซน์ออกมาทำได้สวยแล้วก็ชวนให้คิดถึงความรู้สึกที่ได้ดูอนิเมะไปพร้อมๆกันเลยครับผม รวมถึงครับตัวปกหลังเราก็จะได้เห็นตัวของน้องครับผมที่ถือตัวของดอกไม้อยู่เนาะพร้อมกับโลโก้ของ Animax ครับผมที่ติดไว้ เป็นอีกหนึ่งนิยายที่ผมคิดว่าถ้ามีโอกาสผมอยากจะหยิบมันขึ้นมาอ่านเหมือนกันครับผม โอ้ แต่ถ้าว่าตัวของ original มันนะครับผมอันนี้ผมต้องขอย้ำก่อนว่าตัวของ original Anohana เนี่ยเป็นทางด้านของตัวทีวีซีรีส์อนิเมะนะครับผม สิบเอ็ด ตอนจบ ก็คือเขาสร้างอนิเมะขึ้นมาเลยไม่ได้อ้างอิงจากนิยายไม่ได้อ้างอิงจากมังงะหรือว่าการประพันธ์ใดๆรูปแบบใดๆเนาะก็เป็นตัวของอนิเมะขึ้นมาเลยครับผม และอีกหนึ่งความทรงจำที่ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายท่านรวมถึงตัวผมเองด้วยที่คิดว่าไม่น่าที่จะลืมเรื่องนี้ได้เลยนั่นก็คือตัวของเพลง ending song ของเขาพบก็คือตัว ending song ของเขาเนาะก็คือ Anohana อี ดี ครับผมเป็นอีกหนึ่งเพลงที่ผมฟังบ่อยมากๆเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นการที่วาดรูปหรือว่าอาจจะทำกิจกรรมต่างๆเวลาเราได้เปิดฟังเพลงเนี่ยอยู่บนรถบ้างเนี่ยผมก็รู้สึกว่าชวนให้คิดถึงครับผม เพลงนั้นก็คือ Secret Base นั่นเองครับผม Secret Base เนี่ยมันแปลความหมายเป็นภาษาไทยก็คือฐานลับนั่นแหละครับผมฐานลับของน้องๆซึ่งถ้าเราได้ดูตัวของ Anohana เราจะรู้ครับผมว่าฐานลับเนี่ยทำไมมันถึงเอามาตั้งเป็นชื่อเพลงมันมีความหมายโดยตรงอย่างไรกับเราที่ได้รู้จากคำว่าฐานลับตรงนี้และผมเชื่อว่าท่านผู้ชม ทุกเกือบทุกท่านแหละครับผมถ้าได้เกิดว่าในวัยเด็กนะได้เล่นกับกลุ่มเพื่อนผมเชื่อว่าการมีฐานลับเป็นของตัวเองเนี่ยมันเป็นอะไรที่มีฟีลลิ่งที่รู้สึกว่าโอ้โหนี่แหละอำนาจของเรานี่แหละตัวของเราเรา สันโดษได้ด้วยการมีฐานลับ การที่ซื้อขนมขบเคี้ยวเข้าไปที่ฐานลับนั่งกินกัน กักตุนอาหารบริเวณนั้นไว้ โอ้โห คงเป็นความรู้สึกที่สนุกไม่ย่อยครับผม และผมเชื่อว่าเด็กไทยและเด็กญี่ปุ่นก็คงไม่ได้ต่างกันสักเท่าไหร่ครับผมกับการที่มีอารมณ์หรือว่า feeling นะแบบนั้นเนาะ ซึ่งขนาดตัวผมโตแล้วผมยังรู้สึกว่าคิดถึงฐานลับสมัยเด็กที่ได้เล่นกับเพื่อนอยู่เลยเนาะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรูปครับผมที่เรียกได้ว่าเศร้าพอสมควรเลยเนาะผมก็เอาจริงๆผมต้องบอกก่อนนะครับผมว่าตัวของ Anohana ผมยังดูไม่จบครับ แต่ผมรู้แล้วว่าเนื้อเรื่องมันเป็นอย่างไร รู้ด้วยจากการที่แอนิเมชันครับผมมันออกมาประมาณ สิบ ปีได้แล้วแหละ เพราะว่ามันฉายครั้งแรกปี สองพันสิบเอ็ด เนาะก็ครบรอบ สิบ ปีเป็นที่เรียบร้อยครับผมก็เลยทำให้ผมอาจจะรู้ว่าจริงๆเมนมะเนี่ยเป็นอย่างไรหรือว่าอาจจะได้เคยเห็น เอ เอ็ม วี มาบ้างครับผม แล้วก็ค่อนข้างเศร้าพอสมควรเลยครับ <laughs> ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าจะทำให้ผมรู้สึกเสียใจกับ เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในอดีตที่เราอาจจะไม่ได้ทำกับเพื่อนของเราอะไรแบบนี้เนาะ ก็ถ้าเกิดย้อนกลับไปได้ครับผมเราก็คงอยากจะเล่นสนุกให้มันสุดเหวี่ยงมากกว่านี้เหมือนกันครับผม เป็นอย่างไรกันบ้างครับผมสำหรับอาโนะฮานะดอกไม้ความทรงจำและมิตรภาพครับผม เป็นอีกหนึ่งนิยายที่ผมมองว่าถ้าท่านผู้ชมไม่ได้มีเวลาอ่านครับผมสามารถซื้อเก็บไว้ได้นะ มันคงเป็นความรู้สึกที่เราได้มีของสะสมเกี่ยวกับเรื่องนั้นด้วยครับผมจริงๆผมก็พยายามขวนขวายอยู่เหมือนกันนะกับการหาของสะสมของเรื่องที่ผมชอบ ผมยกให้อาโนะฮานะเนี่ยเข้าไปอยู่ใน tier เดียวกันกับตัวของ Your Name Weathering with You เลยครับผมที่ทำให้ผมรู้สึกว่าการที่จะดูอนิเมะเรื่องนี้สักเรื่องหนึ่งการที่จะหาเวลาหรือว่า mood ในการเข้ามารับชมเนี่ยมันจำเป็นต้องมี feeling in กับเขาด้วย ผมจะต้องเตรียมตัวหลายอย่างกับการที่จะดูพวกอนิเมะในในลักษณะนี้ครับผม เพราะฉะนั้นนี่ก็เลยเป็นอีกหนึ่งอนิเมะที่ผมอยากจะแนะนำครับผม ร้องไห้ทุก episode มีอยู่จริงครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมไม่เชื่อผมขอครับผมลองดูเลยครับผมที่ทาง Muse Thailand เนาะไปติดตามกันได้เลยครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางด้านอนิเมะ Animax ครับผมที่ได้ทำการนำตัวของนิยายเข้ามาไว้ในไทยด้วยนั่นเองครับผม แล้วก็ต้องขอขอบคุณทาง Muse Thailand ที่นำมา rerun ฉายให้คนไทยชาวไทยที่ยังมีความรู้สึกความทรงจำในวัยเด็ก ได้ทำการหวนคืนแล้วก็ระลึกถึงเหตุการณ์ณวัยเด็กของเราไว้ณตอนนั้นด้วยนั่นเองครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับท่านผู้ชม แล้วท่านผู้ชมล่ะ มีเรื่องไหนที่รู้สึกว่าในวัยเด็กอยากที่จะทำกับเพื่อนมากที่สุดครับ ถ้ามีเราก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้ร่างด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ThanTalkขอบคุณครับ จากลาด้วยน้องเมนมะครับผม บ๊ายบาย